เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวัด การรั่วของวาล์วของเครื่องยนต์ Kubota Kubota นั้นมีวิธีการวัดรั่วเหมือนเหมือนกันกับเครื่องยนต์ทั่วไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการทำนั้นทำอย่างไร และนี่ก็คือฝาสูบของเครื่องยนต์ Kubota ที่เราถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการกรอกน้ำใส่เพื่อทดสอบ เราก็เอาน้ำมาหนึ่งขวด แล้วกรอกไปตามช่องนี้ที่เห็น กรอกให้เต็ม อย่าให้ล้น ถ้า วาล์วรั่ว มันจะมีน้ำซึมออกมา หลังจากเรากรอกน้ำไปแล้วอย่างที่เห็นจะสังเกตได้ว่าวาล์วนั้นรั่ว ตู้ไหนรั่วก็จะมีน้ำซึมออกมาแบบนี้ ซึมออกมาแบบนี้ ก็ ตัวนี้ก็เริ่มซึม เริ่มซึม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลดวาล์วว่าปลดอย่างไร สำหรับเครื่องยนต์ Kubota เครื่องนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องเทน้ำทิ้งก่อนหลังจากที่เรารู้ว่าตัวไหนรั่วแล้วเราก็ทำการเอาวาล์วนั้นออกวิธีออกแบบบ้านๆออกยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เร็ว เดี๋ยวพวกวง เราออกด้วยการบีบอย่างที่เห็นนี้เราทำการเอาสปริงออกเพื่อจะบดวาล์วเท่ากับจำนวนที่วาล์วนั้นรั่วเราไม่ต้องเอาออกให้หมด เราตรวจสอบแล้วว่าน้ำมันซึมสูบไหนแล้วก็เอาสูบนั้นออก เครื่องมือที่ใช้ก็ <laughs> บ้านๆนี่คือแป๊บประปา แล้วก็ ไปเอาแป๊บขนาดนี้มาเราไปทำการเอาหินเจียตัด ให้เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ ผู้จะกดให้ลง กับเป้าตรงนี้ ตรงนี้ เราก็กลับออก ง่ายๆนั่นเอง